ค่ะ
อยากใส่
อันนี้มันเล็ก
ครับสวัสดีครับคม
นี่ได้น
นี่มันเล็กต้องหมาน้อย
ทีซีชาแนลนะครับ
เสื้อน้องหมานะคะ
เล็กนี่ต้องหมาพี่แดง
ตอนนี้พี่โอ
มา
ก็เล็กไป
เอา
แจกนะคะมา
หรือเปล่า
หมาพี่แดงตัวไหน
ให้นะคะ
เราได้
หมาพี่แดงไอ้เตี้ย
อะไรมาให้ปลาซอโอ้เป็นชุด
พี่เตี้ยตัวไหนเนาะ
ไอ้เตี้ยน้องพี่แดงเขาก็มี
ไอไอเตี้ยอยู่พี่
เป็นชุดของน้องหมานะครับ
ตัวใหญ่ไหมน่ะ
ใช่
ก็เตี้ยๆต้องลอกต้องแรงน้อยๆหนึ่งแต่ว่ามันก็
ตัวเมียตัวเมีย ตัว
อืม
ใหญ่ก็มันเตี้ยกว่าเพื่อน
ตัวใหญ่เหมือนกัน
ตอนนี้มันใส่ได้ไหมนะ
นะในนี้ ได้
ใช่ใช่อุ้ยลูก
มาให้ปลาซอนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สามตัวแล้วนะ
คนรวยเหมาะเลยกับเตี้ย
จ้า
คนละสามเนาะ อ่าเรียกอะไรได้คนละสามป่ะ
หกตัว
อุ
เนี่ย้ได้ได้สี่ตัวเอง
ย
อันนี้สี่ตัวเอาอีก
ไออีก
เออ
สองตัว
อีกสองตัว
ไอ้สองตัว
อันนี้มันของแมว
วันนั้นน่ะเราใส่ให้น่ะ
เดี๋ยวแมวไป เดี๋ยวนี้ไปให้แมววัด
แล้วไป
มันก็ไปถอดทิ้งไปไหนก็ไม่รู้เราบอกว่า
อืม
อันนี้มันบางไปเนาะ
ไปอาบน้ำแล้วไปเอามาเลยใช่ไหมไปหา
ค่ะอันนี้ใส่หน้าร้อนพี่
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นหมามันก็
เอาไปเลยใส่ไปเลย
อ้าว
ใส่ไปโหลด
เออ
โอ้หน้าหมา <laughs> หน้าหน้าร้อนก็ไม่ต้องใส่ละ
อืม
เนี่ยพี่แดงอีกสามตัวที่เหลือไปให้หมาวัดเป็นบุญ
นี่นะคะ
อืม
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 เห็น
อ่ะเพิ่งเลือกออกมา
ของไอ้เตี้ยต้องตัวนี้หรือเปล่าวะปูลุยตุลุย
เตี้ยเตี้ยสีชมพู
เนี่ย
เตี้ยเตี้ย
นี่
เนี่ยเนี่ย
สีชมพู
นี่นี่ตัวนี้อะเตี้ยเออใช่
เนี่ย เอ
มัน
อืม
อ
ไฟไหม้
เอาไปไหมโอ้
โอ้ใหม่แล้วไม่กอดไม่กอด
โอ้ ย
ตึง
ไม่เลย
ไม่อะไรนะ
จากไม่อะไรไม่รู้
ไม่กระทะ
มัวแต่มัวแต่อันสนใจ
โอ้ปลาซอ
ตัวเมียตัวผู้
เสื้อน้องหมา
ไอ้ตัวเมียขอ
ตัวเมียค่ะพี่
อ่านี่เอานี่
มัวแต่สนใจเสื้อน้องหมานะกระทะ
นี่เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้
ปลาซอ
ไหม้เลย
รองรอยอันนี้
ดีใจนะครับ
นะคะ
รอยรอยไอ้ที่ขดติ้นรอยใส่ให้ไอ้ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวไม่เอา
อ๋อมัน
อืมค่ะ
เออ
ของผู้หญิงก็ไม่เอาแล้วนะ
อืม
เออ
อันนี้
โอเค
อันนี้ของหมาพี่แดงนะ
เออเออ
อ่า
จ้า
สามตัว
อ่าสามตัว
โอ้อันนี้เอฟ
อ่าโอเค
ซี ซื้อมาให้ใช่ไหมคะพี่
อันนี้ เอ๊ะอันนี้
จ้า
จ้ะ
โอ
หนึ่งสองสามครบไหม
ส่ง้มานานแล้วแต่ไม่ได้แจกสักที
เหรอ
ไหน
ไม่หนาวสักที
อืม
หกตัวหนึ่งสองขาดอยู่สองตัวนี่
เอา
ตัวนี้มีแค่สี่
เอานี่
เออเนี่ยนะเออเหมาะกันเลยขอบคุณค่ะ
เอาไป ได้แล้วครบแล้วเนาะ
ปลาซอมีสองตัวนะ
ใช่ค่ะ
มีสองตัว
สองตัวก็
จู
ก็อัน
ให้แล้ว
หกตัว
ดี้กับ
เตี้ย
เออ
ไง
ด้วยไง
นั่นแหละนี่แหละเนี่ย
จูดี้
เตี้ย
หกตัว
กับเออกอลัม
หกตัวขอบคุณ
เป็นหกตัว
ให้ตัวละ
ค่ะขอบคุณเอฟ
ให้ตัวละสามตัว
ซีนะค
ให้ตัวละสาม
โอ้นี่นะคะก็
ะ
อันนี้ไว้แจกมาวัด
ก็สอ
เออแจกหมาวัด
ครับอันนี้เป็นแมวน้องแมวเยอะ
อ
แมวเอ้แมวเราไม่ค่อยได้
เอ้า
ืม
เลี้ยง
ไอ้
นี่นะคะ
นิกกี้มันหายไปไหนไม่รู้ลงไปได้ช่างมันเถอะ
เออนิกกี้ดิ
ไปได้ก็สามตัวหมาวัดมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
เออนี่เมื่อกี้นี่เหมาะกับมันนะ
มันมันจะมามันจะมาหาเขาไหมนี่
แต่เราหามันไม่เจอ
มาค่ะนิกกี้มาอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้น่ะเมื่อเช้ามันไปทางโน้นน่ะ
นั่นแหละมันไปที่
เดี๋ยวมัน
มันไปหา
สาวเลย
ไม่รู้
สาวไป
ไปหา
มันไปไหน
หาสาวติด
หาตัวเมียเดี๋ยว
ไม่รู้
สาว
เรียกเรียกก็ไม่หันมาเลยอ่ะ
มา เดี๋ยวก็มา
นิกกี้ติดสาวช่วงนี้
อืม
มันมันไปตัวเดียวนะ
โอ้ยนิกกี้เก่งอยู่
เราเจ้นเราเจ้นเรา
เอา
แล้ว
เจ้นไป
ฝากไว้นิกกี้ด้วยกัน
จากดิกกี้อันนี้
คนละ
โอ้ย
โอเค
สาม
ขอบคุณมากค่ะ
คนละสามตัว
แบ่งๆกัน
พี่อ๋อ
อ่ะ
คนละสาม
ขอบคุณ
ได้
ตัวนะ
ค่ะ
บุญเยอะ
ครับให้น้อง
ขอบคุณนะค
นิกกี้มาหามันไม่เจอ
หมา
ะ
สรุปคือฝากไว้ให้นิกกี้หาไม่
มีนิก
จ้า
เจอ
กี้มี
ขอบคุณค่ะนิก
ครับ
กอลัมมีปี
กี้
อืม
โป้นะครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นของน้องแมวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่ะเดี๋ยว
แต่แมวเราไม่
ดูให้ดูให้ดูให้
ค่ะ
ค่อยได้เลี้ยงเนาะ
จ้ะแม่วัดแม่วัดแม่วัด
แมววัดเยอะ
เออเอาไปให้แมววัดใส่
หลาย
ใช่แม่วัดจะหนาวนะ
โอ้โห
นี่เป็นไง
โอ้ยน่ารักจังเล
น่ารักจังเลย
เออ
ย
มียี่ห้อด้วยนะนี่
อันนี้เขาแมวนะครับ
ของยี่ห้อด้วยดิไหมนี่
ของเล่นของเล่น
ไหนไหน โอ้
โอ
เออ
โหมียี่ห้อ
้ดู
สรุปก็คือฝากไว้ให้นิก
ด้วยนะคะ
กี้
กี้
นี่นะคะ
แมววัดด้วยนี่
นิกกี้ฝากไว้ก่อน
โอ
อันนี้ของพี่
ก็หาตัว้ไม่
ย
ดูดิ
เจอ
แดง
โอ้ย
ของแมว
น่ารักดี
โอ้น่ารักเนาะ
นี่นะ
ดูดิ
โอ้
เออแมว
ไม่น่า
น่า
ใส่ได้นะแต่
รักดี
รักมาก
นะ
ว่ะ
เราไม่มี
เลยน่ะ
โอ
แมว
โอ
แม่วัด้มีตั้งเจ็ดตัว
้ย
แต่เราไม่มี
ฮะ แปด
แม่วัดมีแปดนะ
แมว
วันนั้นนับได้เจ็ด
อืม
มันมีตัวขาวอีกตัวหนึ่ง
อืม
ว่าเมียอ่ะโอเค
โอเคเอาไปให้แมวไป
นี้จบก่อนนะ
ไม่แมว
ขอไปให้แมวผมด้วยตัวนึงเอ้ย
เอ
เอามาดิโอ้
เอาเมียเอาไป
มันมีอยู่
ยมียังไม่ออก
มาหนูขอตัวหนึ่งได้ไหม
มันมีอยู่
เออเอาไปให้
สักตัวสองตัวก็ได้
อย่าไปอย่าไปเห็นว่าน่ารักแล้ว
ให้แมวหนู
เอาให้แมวก็บ้าน
ตัวใหญ่อยู่นะแมวตัว
อ่ะ
อ่ะ
ใหญ่อยู่นะเออได้อยู่เนาะ
นี่แหละมันใหญ่อยู่
เออ
มันยืดเลือกเอาค่ะ
อ่านี่เอาสีเหลืองเนี่ย
อ่ะสีเหลืองก็ได้
โอเคโอ้สวยนี่
สีเหลืองแจ่มดี
ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ
โอ้มีหมาแมว้โอ้
ย
นี่ครับได้แล้วครับน้องแมวไว้ให้น้องแมวที่บ้านนะครับที่
ไอเตี้ยน่ะ ที่ตาแดงไปซื้อให้น่ะ
น้องแมวที่บ้านไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
นี่นะคะ อันนี้ให้น้องแมวเหมือนกัน
เพราะว่า
โอ้ยเก็บ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักอ่ะโอเค
เนาะสองตัวพอ
เนาะอ
โอืเค
ม
จบค่ะจบ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากนะจ๊ะ
ที่อ๋อ ดีไอ วายที่ นำเอาอ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ
รัก
กินอะไร
เสื้อน้องหมาและน้องแมว
ภัยแรงเอ้ยภัยหนาวช่วยน้อง <laughs> ช่วยน้องหมาน้อง
ใช่ใช่
อ่า
แมวเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
โครงการโครงการ
โครงการช่วยน้องหมาน้องแมว
ใช่โอ้สุดยอดเลยพี่อ๋อ
เออ
นะครับช่วงหน้าหนาวครับ
สุดยอดเลย
โครงการโครงการ
ทำโครงการนี้ได้ยิ่ง
ขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่
ดีเลยพี่ โอ้ยไอเดียดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
โครงการ